จะเป็นการต่อสู้ระหว่างเธอกับนิตะชินเอมอนอย่างนั้นน่ะหมายความว่าอย่างไงทัศยะ
นี่คงจะอยากช่วยพ่อแม่อย่างนั้นสินะ
พ่อแม่ของทัศยะงั้นเหรอ
มีชื่อของทั้งสองท่านอยู่ในรายชื่อผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ยูมิกาตะเกะครับ
อ๋อ
หัวหน้าศูนย์ คุณมีเรื่องใหญ่หลวงที่มองพลาดไป ถ้ายังมองไม่เห็นแบบนี้ ต่อให้ได้สู้กับคุณชินเอมอน ก็อัญเชิญ unit ออกมาไม่ได้
โอ้ พูดได้น่าสนใจดีนี่
ถ้าสามารถควบคุมเวลา แล้วทำให้โศกนาฏกรรมไม่เคยเกิดขึ้นได้ ก็คงทำให้เหตุการณ์ระเบิด ที่ยูมิคาตาเกะไม่เคยเกิดขึ้นได้
deck ที่ทัตสึยะใช้ก็คือ Angel Feather
ทัศยะ ยังใช้ clan นั่นอยู่สินะ
เพราะนี่เป็น clan ที่คุณสอนให้ผมรู้จักความสนุกของแวนการ์ด Angel Feather ก็คือปีกของผม
何のためにここへ来たの、命へと問う声。何のために明日へ行くの、今のイメージ声。
Cardfight Vanguard Shinemon อาร์ม
晴天の霹靂のように始まりは予感の外で、定めの糸絡む鼓動、心は高ぶるよ。 Someday それが今日でサタデー選ぶカード、他人のせいになんてできない、たとえ窮地でも Stand up 幾千回だって In a brand new way 深い闇ほどには雪上試練とかだって Fighting for myself 一人じゃないから知ることだから強くなれ、離れてても見えるように涙の数さ輝け。
รีบายที่ ยี่สิบหก อาร์ตเอ็กเดอร์ มาคัตเมเร็ก
เอนดรอยเรชู
โครโนทีกา
ไรเป็นเอนดรอยราเมต
เป็น clan เดิม แต่การ์ดเปลี่ยนใหม่เกือบหมดเลย
ปากบอกว่าเลิกเล่นแวนการ์ดแล้วแท้ๆนะ
ไรเป็นโครโนทูสทีก้า คอเวทมูฟดากอน เตรียมรับมือ เฮ้ย ยังหรอกนะ เวทมูฟจัดการ
ด้วยความยินดีไมแวนการ์ดโย โย
ไร เอนดรอยไซ มิเลมเรเพคาซัส
ไม่ป้องกัน
เมื่อทำ damage สำเร็จ พลังของทรายจะเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่น จากนั้นโจมตี vanguard ต่อ
รอบนี้ก็ไม่ป้องกัน
ปล่อยเข้าตลอดเลยอะ
เพราะมั่นใจนะสิ ว่าใน turn หน้าจะทำ damage ได้รวดเดียวเหมือนตอนที่สู้กับฉันไง
อย่างทัตสึยะเนี่ยต้องมองเรื่องนั้นออกอยู่แล้วล่ะ อะ
ขออภัยที่เสียมารยาทนะครับ คุณหนูเอสการวมถึงคุณนิตะ ทั้งสองท่านต้องการให้คุณทาจิบานะทัตสึยะชนะเลยครับ
ก็ดีกว่าให้ริสุชนะ
คิดแบบนั้นจริงๆน่ะเหรอ
อาจารย์
ริวสูไม่ได้ดีเต็มร้อยก็จริง แต่ถ้าเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นเขาก็พร้อมที่จะหยุดการทดลองทันที ส่วนที่ฉันกำลังห่วงนั่นก็คือ ทัตสึยะ
ทัตสึยะน่ะต้องการให้เหตุการณ์ที่เสียพ่อแม่ไปไม่เคยเกิดขึ้น
ก็เลยพร้อมทำทุกวิถีทาง เขาคงคิดแบบนั้น ฉันเองก็เคยสูญเสียคนสำคัญ ก็เลยเข้าใจดี
ก็เลย ไม่บอกอะไรเราเลยอย่างนั้นเหรอ
ชิสุจิดะผู้นี้ ได้แอบมาตรวจสอบศูนย์วิจัยแห่งนี้และได้รู้เป้าหมายที่แท้จริงของคุณทาจิบานะทัตสึยะ ซึ่งก็คือ
เข้า turn ของหัวหน้าศูนย์แล้ว ดูไปเงียบๆก่อน
ไร โครโนไบไทเกอร์ โครโนไบอีกใบ ออกมาได้ skill ของโครโนไบที่เป็น rear guard ด้วยการทิ้งโครโนทูสจากมือ ได้เพิ่มหนึ่ง critical
แถมยัง Superior Call Chrono Tooth ที่ถูกทิ้งจากมือได้อีก จะมาแล้ว
โครโนไบไทเกอร์ที่เป็น vanguard โจมตี
ไม่ป้องกัน
Drive Check
Critical Trigger
แหมแหมส่งพลังให้โครโนไบที่เป็น rear guard critical ให้ vanguard เป็นสอง damage แล้ว
Damage check
จากนั้น โครโนไบที่เป็น rear guard ให้เวทมูฟ boost แล้วโจมตี
Battle คิวปิดโนกิเอล
อ้าวบนมือก็มี Perfect Guard นี่นา
เอามาใช้ตอนนี้ไม่ได้นะ
เอ๊ะ
unit ไม้ตายของริวสูคือรีเบลเลียน รีเบลเลียนสามารถลด shield ทั้งหมดของฝ่ายตรงข้ามได้ ถ้าคิดจะป้องกัน ก็ต้องใช้ Perfect Guard เท่านั้น
แล้วทำไม ทัตสึยะถึงเอา Perfect Guard มาใช้ตอนนี้กันล่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ตอนนี้ตัวผมมี คู่หูที่พึ่งพาได้ที่สุด ไม่สิ เรียกว่าเป็นเทพผู้พิทักษ์ของผมดีกว่า ความเมตตานั้นจะเยียวยาสรรพชีวิต แม้ว่าตัวเองจะต้องเจ็บปวดทรมานแสนสาหัสก็ตาม จงจุติ อาร์คเอเดอร์มาคัตเมเร็ก โอ้โห รู้ผลแล้วครับ รอบชิงที่สามของเอเชียเซอร์กิต นักสู้โอยามะริทาโร่แห่งทีมภูเขาหิมะต่อสู้เพียงลำพังจนคว้าอันดับสามอันทรงเกียรติมาได้สำเร็จครับ
อืม พอรุกะคงไม่อยู่ก็รู้สึกเหมือนไม่ได้สู้เลยแฮะ
ชินเอมอนกับไรฟ์ยังไม่มาสินะ
อืม แต่รับรองว่ากลับมาทัน
ทีมฮามาเกดอนแพ้ไปแล้วนะ เหลือนายคนเดียวต้องสู้กับฉันโทโนริ แล้วก็คันสกิยูอิจิโร่นะ
คุณโอยามะสู้คนเดียวยังชนะได้เลย
หมายถึงแค่คนเดียวก็เกินพอเหรอครับ
อืม อืม
อาร์คเอเดอร์มาคัตเมเร็ก Imaginary Gift Protect ทู
ทู มั่นใจแล้วนะ
Protect One ที่เป็น Perfect Guard น่าจะสู้กับ Rebellion ได้ดีกว่าแท้ๆ
มั่นใจในมาคัตเมเร็กขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
skill ของมาคัตเมเร็กทำงาน ทำหนึ่ง damage ใส่คู่ต่อสู้
แค่ลงสนามก็ทำ damage ได้แล้วอย่างนั้นเหรอ
Damage check ด้วยครับ
เป็น skill ที่สุดยอด สาม damage แล้ว คิดจะปิดเกมเลยหรือเปล่ากันเนี่ย
เรียวสุไม่กระจอกขนาดนั้นหรอกนะ
skill ของมาคัตเมเร็ก คืนชีพให้ unit สามใบจาก drop zone
ว่าไงนะ
ฟื้นขึ้นมาสิเซซิโอไซ ฟื้นขึ้นมาเลย ราเมต ราคาที่ต้องจ่าย เพื่อการคืนชีพ มาคัตเมเร็ก จะแบกรับเอาไว้เอง มาคัตเมเร็ก ได้รับหนึ่ง damage
เป็น skill ที่ยอมโดน damage เพื่อแลกกับการชุบชีวิตเพื่อนอย่างนั้น
ตัวเองเลยกลายเป็นสี่ damage แล้ว
Damage check Critical Trigger ส่งพลังให้ทราย Critical ให้มาคัตเมเร็ก จากนั้น skill ของ unit ที่คืนชีพทำงาน
เป็น combo ที่วิเศษมาก แต่ทัตสึยะ ฉันอยากให้เธอเข้าใจ สิ่งที่พรากชีวิตพ่อแม่เธอไป คือการระเบิดยูมิกาตะเกะ เธอลบเรื่องนั้น ออกจากประวัติศาสตร์ไม่ได้หรอกนะ ถึงจะใช้พลังควบคุมเวลาของเกียร์โครนิเคิลก็ตาม
เป็นแบบนั้นจริงๆด้วยนะครับ
ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยสิครับ
ถ้าใช้พลังของเกียร์โครนิเคิลทำให้การระเบิดของยูมิกาตาเกะไม่เคยเกิดขึ้น ความเป็นไปได้ที่โลกกับเครจะเชื่อมถึงกันก็จะหายไปด้วยนะครับ
เพราะมีโศกนาฏกรรมยูมิกาตาเกะริวสุถึงสร้างศูนย์วิจัยขึ้นที่นี่ และเริ่มการทดลองอัญเชิญ unit แต่ถ้าหากไม่เกิดระเบิด
ฉันกับริวซูก็ยังจะอยู่ให้แลบซอมซ่อทำการทดลองที่ไม่เห็นผลซ้ำไปซ้ำมานั่น
เออนี่ เออ เดี๋ยวสิ มีแค่ผมที่ไม่ get อย่างนั้นเหรอ
ถ้าริวสุอยากให้เรื่องน่าเศร้าหายไปจากโลก ก็ห้ามลบเรื่องการระเบิดนั่นออกไปเด็ดขาดไง
Perfect Guard
Drive check ล่ะครับ First check Heal trigger ส่งพลังให้มิเลนเรเพกาซัสฟื้นฟูหนึ่ง damage Second check ไม่มี trigger
น่าเสียดายนะ โจมตีต่อเลยไหม
สายโจมตี Vanguard
ไม่ป้องกัน Damage check Draw trigger ส่งพลังให้ Vanguard
ให้เซ็กซิโอ boost มิเลนเรเพกาซัสโจมตี Vanguard
ทีมบอมเบอร์เดกุน
เรียวสุป้องกันสำเร็จอีกแล้วล่ะ
เขาอุตส่าห์ได้คู่หูใบใหม่แล้วเชียวอะ
แถม turn หน้า เจ้านั่นก็จะมา
โครโนแฟงไทเกอร์ ไร Imaginary Gift Force One อัศวินมังกรกาลอวกาศ Lost Legend
โครโนแฟงไทเกอร์ สามารถ superior ride unit เกรดสี่จากกองได้ เกรดสี่ ซึ่งก็คือ รีเบเลียน
พยัคฆ์แห่งสวงสวรรค์ชั้นฟ้า จงสรรเสริญกลไกแห่งกาลเวลาแล้วเปล่งเสียงคำรามสถานแผ่นดิน ไร โครโนไทเกอร์ริเบลเลียน skill ของโครโนแฟงทำงาน ริเบลเลียนได้รับ triple drive มีสอง critical ฉันมีการ์ดบนมือหนึ่งใบ skill ของริเบลเลียนทำงานทั้งหมด เริ่มด้วย retire rear guard สองใบ อย่างที่สองพลังของ unit ในแถวหน้าเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่น อย่างที่สาม shield ของ unit ฝ่ายตรงข้ามลดลง ห้าพัน โจมตี Vanguard
โนเดียล
มี Perfect Guard อีกใบงั้นเหรอเนี่ย
แต่เรียวสุมี Triple Drive นะ
First check Second check
Critical trigger
ให้ผลทั้งหมดตกกับ Lost Legend Third check Double Critical ให้ผลทั้งหมดตกกับ Chronobyte Tiger จากนั้นให้ Lost Legend โจมตี Vanguard
ไม่ป้องกัน
จะดีเหรอสอง damage เลยนะ
First check Second check
โครโนไบไทเกอร์ก็มีสอง critical คงจบแค่นี้แหละ
ขอป้องกันครับ
ใช้จนหมดมือแล้ว ก็ยังไม่พอ
Intercept
Unit นั่น ถ้าอยู่คอลัมน์เดียวกับ Imaginary Gift สามารถ intercept จากแถวหลังได้สินะ
เพราะแบบนี้ก็เลยเลือก Protect ทู
Retire Rebellion Ride เป็นโครโนแฟง
จบ turn แล้วใช่ไหมครับ
Imaginary Score ของทาจิบานะทัตสึยะกำลังพุ่งขึ้นไม่หยุดเลย
ฮะ ตัวเลขสูงขนาดนี้เลยเหรอ อาจเกิดการอัญเชิญขึ้นอีกก็ได้ แต่เธอไม่เหลือการ์ดแล้ว แถมยังมีห้า damage จะยอมเสีย damage เพื่อคืนชีพ rear guard ก็ไม่ได้ ตัวเลือกเนี่ย มันเหลือน้อยแล้วนะทัตสึยะ
แน่ใจเหรอครับ Ride เป็นเมาคัตเมเร็กอีกครั้ง
Draw ได้เมาคัตเมเร็กอีกใบงั้นเหรอ
เมื่อเมาคัตเมเร็กลงสนาม ถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรดสองจะทำหนึ่ง damage แต่ถ้าเป็นเกรดสามขึ้นไป จะได้ฟื้นฟูหนึ่ง damage
กลับไปมีสี่ damage แปลว่าใช้ skill นั่นได้อีกครั้งใช่ไหม
ใช่แล้วครับ ขอน้อมรับหนึ่ง damage เพื่อมอบชีวิตให้ unit ที่พ่ายแพ้ในสงคราม คืนชีพขึ้นมาไซ มิเลนเรเพคาซัส คืนชีพมาเลยเทาซันเรเพคาซัส
อีกแล้ว โดน damage จากตัวเอง
Damage check Critical trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับ vanguard Damage boost เมาคัตเมเร็กโจมตี vanguard
ป้องกันด้วยดิกุลสองใบ สี่หมื่นสามพัน
First check Second check
ได้ critical ด้วย
ให้ผลทั้งหมดตกกับ vanguard รวมและพลังห้าหมื่น
สาม critical สาม damage งั้นเหรอ
Damage check สิ
Damage check Second check ไม่เกิดการอัญเชิญ จากดาวเคร
คุณไม่เข้าใจเรื่องสำคัญจริงๆด้วย
อืม
เออ นี่จะทำอะไรเนี่ย
มันอันตรายนะ รีบออกไปเร็ว
มันไม่ตลกนะ
เกิดอะไรขึ้นกันน่ะ
เป็นเรื่องละ
รีบหนีเร็ว
ริวสุ
ราบคาบเลยอะ
มิชิมะคุงนี่เธอ
ฉันแค่ทำตามคำสั่งของท่านทัศยะเฉยๆค่ะ
ถ้าไม่มีเหตุระเบิดที่อยู่มิกาตะเกะเธอก็เปลี่ยนประวัติศาสตร์ไม่ได้
เหตุนั่นเกิดแน่นอนครับ
นี่
แต่ว่ามันจะต้องเป็นครั้งสุดท้าย
ทัศยะนายน่ะไม่ได้จะใช้พลังของเกียร์โคนิเคิลเพื่อเปลี่ยนอดีตหรอกเหรอ
ไม่ใช่อดีต แต่ผมจะเปลี่ยนความจริง นิปปอนแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนนิปปอนนิปปอนแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนนิปปอนนิปปอนแชมเปี้ยนนิปปอนนิปปอนแชมเปี้ยน
คราวนี้คงเป็นการออกศึกของจริง
ที่ผมอยากอัญเชิญคือเมาคัตเมเร็ก ได้เห็นแล้วนี่ครับพลังนั่น สามารถชุบชีวิตคนตายขึ้นมาได้นะ
ชุบชีวิตคนตายเหรอ
คุณชินเอมอน มาดวลกับผมด้วย Vanguard Fight รบกวนด้วยครับ
ทัศยะ
光の差す方を目指せ奇跡はそこにある。無限の可能性秘めてる僕ら何だってなれるんだ。せかす心が見せてくる夢、空も飛べるような気がする。時に絶体絶命のピンチが僕らを試すけど、運じゃなくて運命を信じていく切り札、諦めなきゃ負けはない。誰に何を言われたって振り返ることなく走り続けるよ。ずっと前だけ見据えてセットファイト、掴み取るんだ未来、始まる僕らの歌。
การ์ดที่จะแนะนำวันนี้คือไม้ตายของทัศยะคุงอาร์ตเอเดอร์มัลคัตเมเร็ก เมื่อลงสนามถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรดสองทำหนึ่ง damage ใส่อีกฝ่ายถ้าเป็นเกรดสามขึ้นไปสามารถฟื้นฟูหนึ่ง damage ให้ตัวเอง แถมยัง call การ์ดสามใบจาก drop zone เป็น rear guard ได้ นี่แหละ skill ที่จะพาแองเจิลฟีเทอร์ก้าวข้ามขีดจำกัด แต่มัลคัตเมเร็กจะต้องรับ damage ไว้เอง เพื่อแลกกับการชุบชีวิตเพื่อนนะ เธอเองก็ ride the Vanguard ด้วยการ์ดใบนี้สิ
กาลเวลาทำให้ยุคสมัยหวนคืน นี่คือยุคเอโดะ ชินโดไรฟ์กำลังเดินเล่นในเมือง ในคราบนักดาบพเนจร ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงแปลกพิลึก
ข้าน้อยขอท้าดวลด้วยการ์ดใบนี้ โปรดจงชี้แนะ
ไม่มีปัญหาแต่เป็นคู่ดวลให้ทีเอาไปคู่น้องสาวข้า
ก็บอกว่าหนูเล่นแวนการ์ดไม่เป็นไง แต่พี่บ้า
โอมิคุทำไมถึงได้รู้ชื่อของนักรบพเนจรผู้นี้
เอ๊ะ ทำไมกันนะ
<laughs> นี่เรียกว่า Time Paradox นั่นเอง
ตกลงเป็นแนวไซไฟหรอกเหรอ?